สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เกียงสิมาเก็บผักบุ้งพี่น้อง เก็บผักบุ้งไปกินกับตำบักหุ่ง มันเริ่มสิแก่แล้วพี่น้อง มาเก็บกันเลยพี่น้อง น่าสิเห็นอยู่เนาะ สบายดี เห็นบ่เนาะ เริ่มแก่แล้วพี่น้องเอ้ย เขียวอุ้มทุ่ม ยกตัวนี้ลงก่อนเนาะ จะบ่เห็น เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็น มันเริ่มเป็นเครือแล้วพี่น้อง ลืมเก็บ กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เด็ดเอาเลย จะปลอดสารพี่น้อง ปลอดสาร ปลอดสาร เริ่มเป็นเครือแล้วล่ะ เมื่อกี้อันสิรื้อแล้วสิหว่านใหม่พี่น้อง หว่านผักจากปลูก งามอยู่เด้อพี่น้อง ไปผัดก็แซ่บ คืออัน เอากรรไกรมาเด้อพี่น้อง กรรไกร กรรไกร แสงแดดมันสิอันนั้นจักหน่อยเด้อพี่น้อง ต้นมันสั้นพี่น้อง ต้นมันบ่ยาวคือแต่ก่อน เพราะว่าหว่านแล้วมันบ่อยากออก อันนี้กัญชาแมวพี่น้อง จะไปให้แมวก่อน ขึ้นมา ถอนออกเลย ถอนออกแล้วสิหว่านใหม่ ต้นมันสิบ่ใหญ่ ถอนออกหว่าน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ต้นบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้อง แต่พอกินได้อยู่ งามอยู่ ใหญ่หลายเติบ
ประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงพ่อค้าแม่ขายครับ ในการจับจ่ายใช้สอยหาซื้อสินค้าเข้าในตลาดสดตรีชัยรางวัลนะครับ แล้วก็ร่วมกันรณรงค์ส่งเสริมมาด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดให้กับประชาชนนะครับ พ่อค้าแม่ขาย ที่ให้ความมั่นใจและดีใจได้เลยนะครับ ว่า ของเรา นะครับมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทุกท่านอย่างดี นะครับทุกท่านก็ช่วยบารมี นำตัวใจมาด้วยนะครับที่เรียกตัวไม่ต้องจ่ายนะครับ
งามบ่พี่น้อง งาม ตำบักหุ่งแซ่บแกงหน่อไม้ โอ้พี่น้อง มันสิแบบ แก่จักหน่อย งามบ่ มันก็งามอยู่เนาะ งามอยู่พี่น้องเอ้ย คิดว่าบ่งาม มันสิแก่จักหน่อย กินกับตำบักหุ่งแซ่บ มันสิเหลือแกงกะสิ เอาดินไปพรวนใหม่พี่น้อง ก็สิหว่าน
ครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันนะครับ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เขาประกาศในตลาด ให้จักคราวเนาะ เก็บแล้วแล้วพี่น้อง เก็บแป๊บเดียว ได้หลายเติบ เห็นบ่ ได้หลายเติบ ได้สองจานพุ้นเด้นี่ ถ้าไปผัดกัน เบิ่งว่าสิแบ่งกินอันกับตำบักหุ่งแหน่ หรือว่าสิไปผัดแหน่เนาะพี่น้อง มันหลาย งามบ่พี่น้อง งามบ่ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง เก็บผักบุ้งยามเช้าๆพี่น้อง บ่รู้ว่าสิลงตอนใด <laughs> เนี่ย อันแกงก็สิถอนออก แล้วก็สิหว่านตัวใหม่ เบิ่งฮากเพิ่น ยาวคัก สิให้อันเบิ่งผักแนวใหม่พี่น้อง หลายมื้อแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เก็บแล้วแล้วพี่น้องเนี่ย ก็ประมาณนี้ เพราะว่าเกียงเก็บไปรอบ รู้สึกรอบที่สามรอบนี้ ตอนเก็บรอบแรกก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ นี่ฮากเพิ่น ฮากหรือว่าราก เฮาเอิ้นฮากเนาะ สิถอนถิ่มเบิดแล้วก็สิอันปลูกอันแนวใหม่พี่น้องบัดนี้ เนี่ย หญ้า ถอนถิ่ม ถอนถิ่ม แล้วก็เอาดินอันมาควนให้มันแบบอันนั้นน่ะนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ให้มันอัน ไว้มันแน่นหั้นนะ เอาขุดขึ้นมาใหม่เนาะ กาดขาวก็กินหมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่กวางตุ้งสิเด็ดลงไปอยู่ เริ่มสิแก่กับอันนั้นนะ ยังคะน้านะ คะน้า และไอ้กวางตุ้งก็คือสิบ่ใหญ่แล้วล่ะพี่น้อง กินโลด เด็ดกินโลด กวางตุ้ง อันนี้คะน้า คะน้านี่ก็เริ่มสิแก่แล้วล่ะนะ เด็ดไปผัดก่อนจักจาน เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หยัง มันโตประมาณนั้นก็กินโลด บางคนเอาไปเฮ็ดเมี่ยงปลาทูเนาะ แต่ใบใหญ่กว่านี้จักหน่อย มันไปห่อปลาทูได้ เก็บผักไปผัดพี่น้องจ้า สั่นๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่ขากล้อง เมื่อกี้ใส่ขากล้องเด็ดผักบุ้ง เบิ่งใกล้ๆ เลยพี่น้อง พี่น้องป้องปาย ก็เด็ดเบิดอีกก็สิได้ประมาณจานหนึ่งละพี่น้อง เพราะว่ามันบ่อยากขึ้นพี่น้องจ้า เกียงก็หว่านเป็นซองบักใหญ่หนึ่งเลย ขึ้นน้อย บ่รู้ว่ารอบนี้มันเป็นหยัง น่ะ ขึ้นแบบน้อยๆ เนี่ยฝนมันตกนำนี่แหละ ฝนตกแล้วมันก็จะได้บ่เนาะ น่ะ มันไหลไปบ่ ช่วงเฮาหว่านนะ ช่วงเฮาหว่านเม็ดมันนะ โอ้ย แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดพี่น้อง ลืมชาร์จแบต ลืมชาร์จแบต เดี๋ยวสิเด็ดอันผักอันนี้ต่อพี่น้อง ผักกวางตุ้งเอาไปกินกับตำบักหุ่ง ป่นก็แซ่บ เพราะมันอ่อนๆ เกียงก็สิรื้อหมดนี่แหละพี่น้อง แล้วเกียงก็สิมาหว่านใหม่ กินแนวใหม่เนาะพี่น้อง กินแต่แนวเก่ามันก็สิเบื่อ เกียงสิหาอันนั้นมาหว่านพี่น้อง ผักกาดหินนะพี่น้อง อันนั้นทำเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ คันเฮากินสดแล้วก็เฮาก็ลวก แล้วเฮาก็เอาไปคั้นส้ม คือไปหาเม็ดมันมา เกียงสิมาหว่าน พอได้กินได้พี่น้อง เฮาปลูกอยู่บนดาดฟ้า ใส่แบบภาชนะที่บ่เอาหั้นนะ เป็นลังหรือว่ากล่องโฟมอิหยังก็ได้ ตัด นั่นพี่น้อง ได้อยู่จานน้อยหนึ่ง โอ้ย แบตสิหมดแล้วพี่น้อง มันเริ่มมัวๆ แล้ว ไปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดติดตาม เกียงสาวลาวจ้า บ๊ายบาย